คดีเป็ด
อ่ะ เซอร์กับแอเธอร์น่ะ ชอบกินขนมร้านหนึ่งมากๆ เป็นร้านที่เปิดใหม่อยู่แถวๆทางผ่านไปบ้านแอสเธอร์นะ เรียกได้ว่าเป็นร้านแบบ super rare เลยล่ะ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ เขาเลยเปิดเร็วแล้วก็ปิดเร็ว เพราะงั้นเนี่ย เวลาที่เซอร์จะนัดแอเธอร์ไปกินด้วยกันใช่ปะ แอเธอร์ก็จะไปอาบน้ำสระผม แต่งตัวเตรียมตัวเรียบร้อยอย่างดี แล้วก็เตรียมท้องว่างๆ มาพร้อมที่จะทำศึกในการกินขนมนั้นด้วยล่ะ แต่ว่าวันนั้นน่ะนะเซอร์น่ะติดงานพอดีเลย แล้วกว่าที่จะออกมาหาแอเธอร์ได้เนี่ย ก็เป็นช่วงแบบ prime time ซึ่ง prime time ก็คงจะรู้ว่ารถติดมากๆ แอเธอร์รถติดวันนี้รถติดมากเซอร์ว่าขนมขนมอะไรไม่ต้องกินแล้ว เดี๋ยวแวะซูเปอร์ซื้ออย่างอื่นไปหากินกันโอเคปะ
อ๋อ เอางั้นเหรอ ช่วยไม่ได้แฮะ เอางั้นก็ได้อะ
แต่ว่านะ ที่จริงแล้ววันนั้นอะเมื่อเซอร์ขับรถผ่านไปหน้าร้านขนมที่ว่าใช่ปะเซอร์ก็พบว่า อ้าว ร้านยังไม่ปิดนี่หว่า เหมือนกับว่าช่วงเนี้ยลูกค้าเขาน้อยลง เขาก็เลยเหมือนกับขยายเวลาเปิด เซอร์ก็เลยโทรไปหาแอเธอร์ประมาณว่า แอเธอร์ออกมาเร็ว ร้านยังไม่ปิดเลย แต่แอเธอร์ก็ไม่ออกมา เพราะว่า
เซอร์เราน่ะ แก้ผ้าแล้วโว้ย ไม่ออกไปแล้วโว้ย
เซอร์ก็เลยได้รู้ว่าแอเธอร์ชอบใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเวลาอยู่บ้านทุกคน จริงๆเนี่ยเซอร์ก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าพอมีเรื่องแบบนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราว่าสารพีก็คงจะยังไม่รู้สินะ เซอร์ก็เลยใจดีบอกให้เลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเซอร์จะทำคลิปเพื่อขายเพื่อนอะไรแบบนี้หรอกนะ ถ้าทุกคนอยู่กับแอเธอร์มานานเนี่ย ก็เดี๋ยวก็คงจะรู้กันนั่นแหละเซอร์แค่เร่งเวลาเฉยๆอ่ะแต่ว่าคือเซอร์น่ะไม่ได้ขายเพื่อนจริงนะ ถ้าจะขายเนี่ยเซอร์ก็ควรจะให้ข้อมูลแบบว่าชอบใส่กกนสีอะไร ชอบใส่กกน ลายอะไร ชอบใส่กกนแบบไหนใช่ไหมถึงจะเรียกว่าขายข้อมูลส่วนตัว โอเค แล้วก็รูปที่รีมูทำน่ะมันเป็นแค่ reference นะ แต่ว่าของจริงมันก็ยังเป็น secret อยู่ดีรู้เปล่า
ทำอะไรอะเซอร์ แอบกระซิบอะไรคนเดียว
กกระซิบอะไรเปล่าเซอร์ <coughs> ค่ะเซอร์แค่แบบเอ่อ test warm warm เสียงเหมือนแบบเอ่อเอ่อเอ่อเครื่องเครื่องชิปชิปมันแบบแบบว่าแบบรวนเล็กน้อยก็เลย เอ็ม เอ็ม นะไม่มีอะไรหรอกนะอืม ผิดคดี